โอ้
ใหญ่บ่แมนตัวน้อยบ่แมน
อืมตัวน้อยตัวน้อยนี่ตัวนี้กูก็ได้ตัวนึง
ตัวน้อย เอาอีกละ โอ้ตัวหน้าตัวตา
แม่อ้าว
บัดสิหมานพี่น้อง
โอ้ย
มาเอาอยู่ใกล้ๆบางพักนี่ละโอ้ใส่สวยเต็มตัวน่ะปลาดุก
คักแต่ว่า
โอ้โห
กินไปใช้กัน
มือ
หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นมักเป็นตอนกินข้าวแล้วพี่น้อง ตอนก้อนกินข้าวได้เท่ถุงเลยตาม
มันจังเห็นครับจังเห็นตัวปลาอืมนั่น
ตามฉบับ เพิ่นพี่น้องโอ้ได้การอยู่ครับ
อืม
คืออยู่ดอกมาสายนี่เพิ่นว่าบ่ให้อดให้อยาก
แม่น
โอ้ สวัสดีค่ำๆแรงๆพี่น้องผม ออกไม้ค่ำๆเนาะ คือเก่าล่ะครับหาอยากหากินครับผมพี่น้อง พร้อมมื้อนี้มาพร้อมทีมงานตัวทีมงานมาเลาะสวนยางนะครับ <laughs> ทีมงานมาสองคน พอซอยครับพอไส้ขายน้ำ ตัวว่า น้ำดีพี่น้องผมมาเลาะสวนยาง มาเฝ้ายางน้ำกัน ยางบ่ไทยได้ดอกว่า <laughs> นี่แหละครับ ไม้มื้อนี้ก็ เอากวางแน่หน่อย ลอง เบิ่งนะครับเนาะ บ่ได้มาโดดแล้วพี่น้องผมอ่า คลิปก่อนนี่จะมาผู้เดียวเนาะทีมงานห่างหายไปโดนเติบแล้ว เพิ่งตัวมาได้ครับ เอาครับผมบัดนี้ มื้อนี้ได้เงี้ยใส่เดือนพี่น้องผม แยกย้ายกันไปพอซอยเพิ่นจะไป หาไม้เก่าเพิ่นเคยได้ มื้อนี้สิเป็นจังไดเพิ่นว่า อันนี้ไปทางไหนบัดนี้
เป็น
นี่บ่
ผู้อย่างนี้นะ
อ๋อสิไปตีนป้ายางไปทางพุ่น
ผู้อย่างมันเป็นโค้ง
ไปใช้นี่ก็ได้
อ๋อใส่ไปเลย มักทั้งไหนใส่ไปเลย ประสบความสำเร็จแล้วมื้อนี้ เอาครับผมพี่น้องเดี๋ยวขอเวลาเสียบเงี้ยเสียบเบ็ดก่อนครับ
ไปทางนี้บอกว่า
เดี๋ยว
หางกู
อ๋อไปหมดแล้ว
ใส่เบ็ดว่าให้แล้วอยู่พี่น้องผม ย่างกลับมา หลังนี้โดนแล้วครับ ปลาอะไรครับปลาอะไร โอ้ปลาดุกพี่น้องผม ดุกที่ปลาคอ โอ้อยู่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  อยู่อยู่ เอาละครับผมดุกแต้มแรกมากพี่น้อง ใช่ของเราหรือยัง เอาอยู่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  อืมของหญ้าเนาะ หญ้าไปเงาเงา เอาดึงขึ้นก่อนนะครับ โอ้ขึ้นฟังกับพี่น้องผม มาแล้วครับ ลูกแต้มแรกพี่น้อง ลูกหน้าใส่สวยๆกำลังสวยครับผมใส่นี่ เท่เลยครับ เอาหมานหมาน โอ้แข็ง หลุดยากที่แล้วครับผมรุ่นนี้ เรียบร้อยครับแต้มแรกพี่น้อง ใส่เบ็ดได้ประมาณสักสิบกว่าหลังเนาะ เดี๋ยวเบ็ดอยู่ <laughs> เบ็ดสี่สิบ สี่สิบกว่านะครับพี่น้องมื้อนี้ ใส่ตอนแรกก็มาหาสิบ หายไปน้ำเรื่อยๆ <laughs> หายเท่าละหลังสองหลัง หลังเราไหมครับ โอ้หลังนี้ก็เอาแล้วพี่น้อง ลุกครับผม ไม่รู้เห็นชัดบ่เนาะ เดี๋ยวครับเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งครับผม ตัวนี้จะอยู่ฟังห่วยเลยเนาะ โอ้ สวยอยู่ครับ อยู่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  อยู่ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย ลูกแต้มที่สวยพี่น้อง แต้มที่สองเนาะ ใส่แล้วย่างกลับนะครับ โอ้กินลึกเลยนี่ ลึกเติบ ใส่อุปกรณ์แล้ว ปลดปลาก่อนครับ ปลดปลาก่อน หลังนี้ก็ส่งหมูหมูพี่น้องผม เปียกอยู่เนาะ มารูปปลาเอียงเหลียวบ่เห็น หลุดไปแล้วบ่ โอ้ไปเรียบร้อยครับ หัวเปียกๆอยู่เลย เบ็ดกระหักขั้นเบ็ดกระหักจ้อย ขั้นเบ็ดหักเลยพี่ผม แกะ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 นี่สงสัยหมอดเจาะพี่น้องผม เดี๋ยวขั้นเบ็ดหมอดเจาะนี่ปลาตัวนี้น้อย หลังนี้พี่น้อง ก็ดึงไปสั้น ไม่เห็นปลาครับผม ไปแล้วบ่ โอ้พี่โอ้อยู่อยู่ครับผม อยู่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  โอ้ ต้องดึงนิดๆพี่น้องผม สงสัยจะมีโอ้โหโอ้โหสงสัยจะมีใส่อยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งหลักจักหน่อยก่อนครับ <laughs> ตั้งหลักจักหน่อยก่อนพี่น้อง หมายนี้มีลุ้นครับหมายนี้มีลุ้น อยู่เด้ออยู่เด้อ อันนี้มักจะมีเสื้อไผ่พี่น้องผม โดนมาเถื่อมีเสื้อไผ่อะ เอามันมาอยู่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  อ๋อเบ็ดเบ็ดหน่อยๆเนาะ เอา ปลาก้อนนะครับ เฮ้ยใส่ปอกพี่น้อง ใหญ่ก็ปอกจังหน่อย อ๋อสวยอยู่ครับผม ถือว่าโอเคอยู่ใส่นี่เนาะ เจ็บปลาเข่าแตกได้อยู่ <laughs> เนาะเจ็บปลานะครับ เป็นคอหนึ่งถือว่าโอเคพี่น้องผม ปลากินน้ำตื้น ครับมาถึงหมองพักแล้วพี่น้องทีมงานมาพร้อมกันเบิดแล้ว ได้ครั้งแล้วบ่ โอ้ปลาขัง เอาตายบ่
ตายอยู่นี่
ฮะ
ตายอยู่นี่
บ่ได้โอ้โอ้สวยอยู่ ได้นี่พี่น้องเอ้ยนั่น
ฮะ <laughs> ปลาใส่แรง
โอ้
บ่ได้คือกันละปลาดุกตัวหนึงคอตัวหนึงตัว
ทางประมาณ ทางประมาณก็ นั่น
ยังเอามันที่
ลูกใหญ่บ่
เก้าคนละ
โอ้ ของแท้บ่
คือคือข้อกันเลย อย่างเอ้ยเบิ่งในผลของดาวเพิ่นนะ
โอ้ปลาดุกแม่พ่อแม่
โอ้แห้งแท้
ว้าย
ว้าว
เป็นมวยแต่ว่า
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
นี่แหละครับ ยกได้อยู่นี่ได้ในห้วยอีกแล้วปลาดุก ยกอยู่ในห้วยอีกแล้ว อ่าครับผม พักผ่อนเสร็จนะอยากนะกินใส่แรงพี่น้อง เนาะยังว่ากันครับพอครัวเฮาพี่น้อง วันนี้ ได้เมนูน้ำหน่อยคือเก่าพี่น้องผม เมนูน้ำน้อย
ออมออมโอ้มกมกหมอมกหมอ
โอ้ยแต่ว่า มื้อนี้บ่แดงบ่ได้เนาะ
ฮะ
บ่มีบักพริกบ่อันนี้ครับ
เจียว
อืมใส่แก้วเอาทงทงเฮานี่ล่ะ
แซ่บพี่น้อง
หมดหลายพี่น้องผมมื้อนี้หมดขั้นเนาะ นะ ไต ยุบยับยุบยับอยู่ ง่ายหมองนั่งสามหมองแล้ว มาจงกินข้าวนำกันพี่น้องผม บรรยากาศทงๆไปก่อนเนาะ ขึ้นรถบ่ได้ ย่าน เขาลงเข้าไป
เอาอัน
พัน
ขึ้นรถแล้วบ้าง
คนเปลี่ยนเปลี่ยน คนเปลี่ยนแล้วท่าน
หมดขึ้นรถแล้วบ้าง
อ๋อผมก็ว่าแล้ว
นับไปชื่อมันมันนั่งกัน จังบอกอันนี้ แข็ง
นี่ก็ชอบ
มันจะท่าหัก เด้อพี่น้องมาเด้อมามามาพี่น้องบัดนี้ กินข้าวกินข้าวครับ อืมนี่
ระวังระวังระวังมัน
อืมผักเนาะ
โอ้ย ขึ้นมันก็เขาบ่หมด
ฮะ
ขึ้นมาแล้ว
เห็นอยู่บ่
มันอยู่แก้มอยู่เลย
บ่มีนะแป้งคือไอ้กับห่ออัน
หอมแก้วหน่อยอ๋อ
ห่อแก้วนี่ แจบแก้ว
หอมแก้ว
เดี๋ยว
เออเออเออ อืมกัดของเขา
เนาะ ตอนเขาอยู่ใส่ซะเบิด
อืม
เอา
เอาเด้อเป็นมาเด้อ มาจากคนไงนี่ละเนาะ เอาอยากขอกินตัวบัดนี้
ว่างว่างอะไรว่าไปห้องเขา
อืม
หมดยาไปกินก่อน
อยากขอกินขอปูขอปลามันหมานเด้อบัดเด้อ ได้ยาวกันได้อีกผู้ให้ได้กันมันได้ตื้นๆกัน มันหมาน
ลอง นัว
หนักมันมีสุดยอด
หมดแห้งเลยพี่น้องเด้อ
เออเออเออข้าวกินแล้ววะ
หอบ หอบไปว่างแล้ว
เอาเนาะสักหน่อยเอาแก้วใส่เอา
หืม อ่า ปีน้ำคือได้การอยู่
น้ำในการนี้
แซ่บอยู่พี่น้องผม ได้การอยู่นะครับเนาะ
ก็ไม่ได้กินมาใส่กินมันในป่า
นี่นะอืม
อิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้วนั่งไผนั่งมันเลย
ไม่ยิงมันมันตายด้วยนะ เนี่ยแล้วเนี่ย มันเรื่องนี้ใช่ แล้วมันจะกิน มันไม่กินแน่มันมากันเองก่อนคนไม่กินแน่สั่นมาคนเดินไม่รู้
ย่างนี่ก็ระวังเลย ย่างนิดนึง
คือน้ำข้ามไปยามเบ็ดพี่น้องผม เพราะว่าใส่เบ็ดไว้พี่เนาะฟังนั่งพี่ ตรงนี้จะเป็นทางทางยางแต่ว่าน้ำท่วม <laughs> ลุยน้ำจังหน่อย ไปครับผมไปลุ้นน้ำกันรอบนี้เป็นยังไง เอาแล้วพี่น้องผมป่าพ่อใช้ไข่น้ำถึก
พี่น้อง
เบ็ดถึกป่าพี่น้อง
มาว่าว่ามากันก็จะทำเนาะ ใช่ล่ะ
นี่แหละอยู่นี่ละ
ฮะ
ดินอยู่นี่ละเมื่อกี้นี่ อยู่บ่
โอ้ย
โอ้น้ำตีมุดมุดอยู่เมื่อกี้น่ะ
โอ้ยมันไปแล้วเบิ่งเบ็ดนะ
ฮะ
นั่นน่ะ
เอา
หุ่นตัวปลาดุกนะฮะนี่นะ
จับเอาจับเอาจับเอา
เอาอีกเด็ด
มันหลุดไปแล้วผู้ช่วย มันหลุด
หัวเปียเรียบอยู่
โอ้ไปแล้ว
โอ้ย สุน
โอ้
อันนั้น ว่ามันถึกแล้วไหม มันมันมันเฮาแต่เข่าเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ย่างไปมึงนึงเห็นไหม
เอาใส่เนาะบัดนี้กวางได้เนาะบัด
<laughs> นั่นละปองนั่นละ เดี๋ยวก็มาไหม
เอาปองมันเคยเข่าล่ะปองเคยใส่
บ่
อืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาอีกเด้อ
น้อยมีมากสินี่
<laughs> อู้ปลาดุกตัวใหญ่ได้เมื่อกี้น้องงามเด้ ใส่สวยเด้
ไปถอดกันให้เลยนะ
เรียกได้เมื่อกี้นี่
สองถูกที่อายไม่ได้ดอกบ้าง
พี่น้องผม ทีมงานเพิ่นก็ได้แน่อยู่เนาะเดี๋ยวยังสรุปผลงานรอบกลับพี่น้องผม
ลุกตัวนึงตัวคอตัวนึง
ถุง ถุงเพิ่นอยู่ในน้ำแล้ว
ตัวตองตัวนึง
ของบ่าวก็ได้ ดุกน้อยสองโตพี่น้อง ก็ปลาคอตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ได้สิ
คอน้อยครับผมมือ <laughs> เดี๋ยวนี้สอง
เดี๋ยวนี้ได้สิ ลุกบ่
ดุกสอง
โอ้ทำห่วยอีกแล้ว
นักห้วยหนึ่ง
โอ้
ไหนาหนึ่ง
คักแต่ว่า พออีกที
โอ้ยเริ่มปวดมือตัวประคอกันเลย
คักแท้โอ้ คิดจะได้รุ่นนี้แล้วตัวหนึ่งก็ปลาดุกเลี้ยงเนาะ
อือคืออยู่
แม่นบ่
ว่ามันทั้งสองเหรอ
บ่ตัวนี้บ่แม่น
แม่นบ่ ตัวใหญ่บ่แม่นตัวน้อยบ่แม่น
อืมตัวน้อยตัวน้อยนี่ตัวนี้
ตัวน้อย
กูก็ได้ตัวหนึงบางทีก็ได้ตัวหนึงรุ่น
อืม
ซ้ำนี่ละ
ตัวส่งไข่เนี่ยอยู่
ตัวสีเดียวกันเลย
นี่นะ นั่น
เอาเอาอีกแล้วบ่
เอาอีกแล้ว โอ้ตัวหน้าตัวตา
แม่อ้าว
โอ้โห บัดสิหมานพี่น้อง
โอ้ย
มาเอาอยู่ใกล้ๆบางพักนี่ละโอ้ใส่สวยต้นต้นน่ะปลาดุก
คักแต่ว่า
โอ้โห
ทีมไปใช้กับทีมไปทีมไปทีมไปไม่ใช้กับถือก็ป่าเนาะ
มือ เสียบยามเนี่ยล่ะอย่าว่าทิม
เหยียบเมียอยู่เห็นบ่
เสียบยาอยู่
บ่แม่นบ่แม่น
นั่นละดุกหน้าละ
มันกระดูกไม่
มาแล้วพี่น้องครับมาที่
โอ
รุ่นต่อไป้พี่น้อง
โหรอบเด็กรอบเด็กปากกินเด็กพี่น้องผม รอบหัวเว้นผ้ากันง่อยๆอยู่เนาะ
โอ้กูบอกแล้วว่าใส่อ้อมมันอยู่เหรอ
รอบเด็กมาส่งส่งใครเนี่ยเอาเอา ตามเงี้ยไว้พี่น้องเบิ่งอีกสักเที่ยวเนาะ โอ้เบ็ดกลับบ้านแล้วครับบัดนี้เด็กจักหน่อยละ เก็บปลาก่อนพี่น้องผมคุณ
ถ้าจะไป ถ้าจะไปส้มป่าทั้งนี้มันไตออกแล้ว
ก็ได้ไปส้ม ปลาทั้งนี้เว้นออกกะที เหลืออยู่ดอกเอาเอา เก็บปลาก่อนครับผม
โอ้กินข้าวแล้วพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นมักเป็นตอนกินข้าวแล้วพี่น้อง <laughs> ตอนก้อนกินข้าวได้เทถุงเขียวกัน
เปิดเปิดถุงให้พี่น้องเบิ่ง
เบ้ยเปิดถุง
ต้องต้องจังที่ได้พี่น้องจังเห็น
ต้องเปิดถุงเด้ตาม
มันจังเห็นครับจังเห็นตัวปลาอืม
ตามฉบับ
โอ
นั่น
เปิดพี่น้องโอ้ได้การอยู่ครับ
อื้ม
คืออยู่ดอกมาสายนี่เพิ่นว่าบ่ให้อดให้อยาก
แม่นแม่นแม่น มีงานเป็นปั่นอยู่มาทาง
<laughs> ไม่อดให้อยากดอกเอาครับผมเดี๋ยวอีกเที่ยวนึงพี่น้องอาจจะกู้หรือจังไดเนาะรอเบิ่งผลงาน
กูแล้ว เพราะว่าเงียบไปแล้ว
โอ้โหโอ้โห โอ้ดึงดึงดึง ดึงคักแต่หลังนี่ อยู่ปะ โอ้ ตุนปลาก่อนพี่น้องผม อยู่เด้ออยู่เด้อ เงียบแล้ว เงียบแล้วคือเงียบแล้ว ของทั้งใช้แน่เลย โอ้โหโหโหปลาช่อนพี่น้อง ปลาช่อนป๊อก นะ มันมันพี่น้องผม เออช่วยโอเค อืม <laughs> ใส่นี่ ตามหายากนะครับผมใส่นี่ <laughs> มีงานหน้านี่ก็ อยากหายากอยู่ เอาเก็บปลากันครับผมแต้มแรกรอบ เด็กเนาะ กู้เบ็ดแล้วพี่น้อง รอบนี้ เออสรุปผลงานของทีมงานพร้อมเนาะ เพิ่งยามเบ็ดกู้เบ็ดมาได้ประมาณนักหาหกลังแล้วครับผม ไปดูกันต่อไปครับผม <laughs> แต้มที่สองครับ ส่วนปอกพี่น้อง เก็บปลาก่อน เนาะ แล้วอาวุธเฮา อ้าว นั่นอยากหาก็หายากเลยอาวุธครับผม ของพ่อซอยโอ้ได้ฮอดปลาตอง
สองสาม
ตองสามโอ้ได้ลาบตัวนี้ปลาตอง
อืม
ลูกจักโตก็
ลูกสี่
ลูกสี่
อืม
คอสอง
พอน้อยสองสี่ตัว
อืม
ยังว่าตัวใหญ่อ่ะ
นี่ครับผลงานรอบเมื่อกี้พี่น้องของบ่าวก็ได้ ข้อหน่อยสองตัวก็ปลาดุก
โอ้ย
<laughs> รอบ
ว่ายังเฮ็ดถือเสียครับ
นี่ครับผม เบิด ตลอดตลอดไอ้นี่ ไอ้ปลาดุกสี่ตัวห้าตัวนะครับรวมเบิดทั้งทั้งหมด ไหนของพ่อไส้ เก็บแล้วบ่
ของใส่ เก็บแล้วพี่น้อง
โอ้คนว่ามีทั้งหักทั้งขาดพี่น้องเบ็ด
นี่พี่น้องผลงานมัน
อืมเบ็ดสุดหน่อยเนาะนี่ เบ็ด สุดเล็ก
ขาดสองครับ
ขาดสอง
หัก
ดวงหักอีกต่างหาก
หักครับ
โอ้สลามเบอร์สิบเบอร์ใดสิบเอ็ดสิบสอง เบอร์สิบสองหักเสยพี่น้องผม เอาครับสำหรับหาอยากหากินมื้อนี้พี่น้องก็คงสิขออำลาไว้คือเก่าแล้วครับผม ก็ได้อยากได้กินอยู่เนาะได้ป่นได้ลาบอยู่แล้วครับ ใครกว่ารอบ คลิปที่ผ่านมาอยู่ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าคือเก่าแล้วครับหาอยากหากินมื้อนี้เนาะ ก็ <laughs> มาจอบสวนยาง นะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับกลับบ้านก่อนพ่อพี่น้อง